ถึงโครงสร้างบ้านนะครับจะสวยแค่ไหนนะครับแต่การตกแต่งภายในก็สำคัญไม่แพ้กันโดยเฉพาะเรื่องพื้นๆครับที่หลายๆคนมองข้ามแต่จริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความสวยงามในการตกแต่งบ้านก็ว่าได้โดยทุกวันนี้นะครับมีวัสดุมากมายเลยที่นำมาปูพื้นแล้วก็เพื่อความสวยงามในการตกแต่งบ้านกระเบื้องยางเป็นหนึ่งในนั้นครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเป๊กจะพามาดูนะครับว่าโครงสร้างบ้านสวยๆแบบนี้พอปูกระเบื้องยางออกมาจะเป็นยังไงครับ ซึ่งโครงการชีวาไลฟ์เขาใหญ่เนี่ยนะครับเขาก็เลือกปูพื้นด้วยกระเบื้องยาง Smart Build ครับกระเบื้องยาง Smart Build เนี่ยเป็นกระเบื้องยางเกรดพรีเมียมนะครับแต่ว่าราคาจับต้องได้ซึ่งพอเดินเข้ามาในบ้านแล้วรู้สึกเลยว่าหน้าตาเนี่ยเหมือนไม้จริงมากรวมถึงสัมผัสนะครับสัมผัสก็เหมือนไม้จริงเช่นกันนะครับ Smart Builds นะครับเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญในเรื่องกระเบื้องยางด้วยสินค้าที่มีคุณภาพใส่ใจตั้งแต่การออกแบบหาวัสดุขึ้นรูปลงลายเพื่อให้ได้สินค้าที่ดีที่สุดกับลูกค้าลวดลายและผิวสัมผัสที่ให้ความรู้สึกเดียวกับวัสดุจริงแต่ประหยัดกว่าดูแลรักษาง่ายกว่ากันน้ำกันปลวกไม่ลามไฟทำให้ตอนนี้นะครับเทรนด์การใช้กระเบื้องยางมาตกแต่งบ้านกำลังเป็นที่นิยมนะครับซึ่งทาง Smart Builds เนี่ยมีลวดลายทุกแบบที่ต้องการบ้านสไตล์ไหนก็สามารถรองรับได้หมดทุกแนวเลยครับสินค้าของ Smart Builds นะครับเป็นสินค้าที่ได้รับรางวัล Best Product of the Year 2020 และ AEC Quality Awards จากสภาเครือข่ายสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจแห่งประเทศไทยด้วยมั่นใจได้เลยว่ากระเบื้องยางของ Smart Builds สวยและได้คุณภาพแน่นอนครับ นอกจากคุณภาพของหน้าตาอีกจุดเด่นของกระเบื้องยาง Smart Builds นะครับเป็นกระเบื้องยางที่เคลือบสารแอนตี้แบคทีเรียครับมีความ Eco-friendly สุดๆและที่สำคัญคือไม่มีสารฟอร์มาลดีไฮด์ด้วยครับ ในส่วนของการบริการนะครับ Smart Builds เนี่ยก็ทำได้ดีมากเช่นกันนะครับเพราะว่าเขามีทีมงานที่หลากหลายทักษะมากครับตั้งแต่วิศวกรนะครับนักออกแบบ interior ที่สามารถช่วยคุณได้ตั้งแต่กระบวนการออกแบบไปจนถึงการติดตั้งเลยนะครับด้วยช่างที่เชี่ยวชาญสามารถจบงานให้คุณได้อย่างสมบูรณ์แบบและขนส่งได้อย่างรวดเร็วนะครับที่สำคัญไม่มีขั้นต่ำในการสั่งอีกด้วยสามารถสั่งออนไลน์ได้เลยสะดวกมากครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับบ้านที่ให้ความสำคัญในเรื่องพื้นๆบอกแล้วนะครับว่ากระเบื้องยางของ Smart Build นะครับไม่ได้ถูกใช้แค่โครงการชีวาไลฟ์เขาใหญ่เท่านั้น ยังมีอีกหลากหลายโครงการครับที่เลือกใช้กระเบื้องยางของ Smart Build ครับสำหรับใครที่สนใจในพื้นกระเบื้องยางตอนนี้นะครับบอกเลยว่า Smart Build เป็นคำตอบที่ดีให้คุณได้แน่นอนครับและนี่คือเป็นเรื่องราวพื้นๆครับที่เป็กและรายการบ้านและสวนสรรหามาฝากในวันนี้ครับ
รับข่าวสารดีๆ และอัปเดตกิจกรรมพิเศษจากบ้านและสวนได้ก่อนใคร เพียงสแกน QR Code บนหน้าจอทีวี หรือแอดไลน์กับเราได้ที่ @บ้านและสวน
อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ติดตามรายการบ้านและสวนรวมถึงรายการดีๆอื่นๆในช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 นะครับ